สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกับเซียนหรั่งฮานอยพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบริษัทป๊อปเครนพี่น้อง อยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ตัวเมืองศรีสะเกษนะ ทางใกล้ๆบ้านนี่แหละพี่น้อง บ้านพี่น้ำนี่แหละเนาะ บ้านเราบ้านพี่น้ำนี่พี่น้อง สนใจติดต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาติดต่อป๊อปเครน ใส่เครนพี่น้อง มีเครนขนาดให้เลือกพี่น้องเนาะ มีแต่คันใหญ่ๆงามๆนะพี่น้องเนาะ สนใจติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ บริษัทป๊อปเครน มาหาเพิ่น มาใช้บริการของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ยกของ ว่าสิผสมปูนเนาะพี่น้องเนาะ ผสมปูน การสร้างตึก สร้างสิ่งของที่เป็นโครงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ ยกโครงหลังคา ยกสิ่งของที่หนักเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายตันพี่น้อง มีให้เลือกพี่น้อง รถเพิ่นก็หลายคันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง สนใจติดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ป๊อปเครนพี่น้อง มีแต่คันงามๆแหละพี่น้องเนาะ คันใหญ่ๆ พี่น้อง มาตรฐานพี่น้องเนาะ มาตรฐานของบริษัทป๊อปเครนพี่น้อง ใกล้ตัวเมืองศรีสะเกษพี่น้อง ก่อนเข้าเมืองนะพี่น้องเนาะ เลยปั๊ม ปตท. ใกล้ๆปั๊ม ปตท. พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อป๊อปเครนเด้อพี่น้องเนาะ สนใจเช่ารถเด้อพี่น้องเด้อ รายวัน รายปี รายเดือนพี่น้อง ได้หมดพี่น้อง ป๊อปเครนพี่น้อง ราคาแล้วแต่คุยกับเจ้านายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นก็แล้วกัน